100 บาทของคนจนกับคนรวยมันไม่เท่ากัน คือความจริงนะคะ 100 บาทของคนไม่มีจะกินจริงๆ กับบางคนที่ยังพอมีกินก็ไม่เท่ากันนะคะ ไปฟังคลิปวิดีโอนี้ของพี่หนุ่มกรรชัย แล้วเดี๋ยวครูมาคุยเรื่อง 100 บาทของคุณกับ 100 บาทของครู ร่วมกันค่ะ
คนจนเนี่ย100เนี่ยไม่เท่ากัน คนที่จน100เนี่ยเขาใช้3 วัน 5 วัน เขาเห็นว่า100 บาทของเขาต่อได้เป็น500เขาเอา แต่สุดท้ายเขาไม่รู้เลยว่าไอ้100 บาทของเขาเนี่ยมันหลุดลอยไปแล้ว และไอ้100 บาทไปอยู่ไหนฮะ ไปอยู่กับคนรวย แค่นี้
ฟังคลิปวิดีโอของพี่หนุ่มจบมันแทนใจครูมากเลยนะคะ เพราะครูเคยเป็นคนที่ไม่มีจะกินค่ะ มันมีช่วงเวลาที่ครูกลับมาจากกรุงเทพแล้วมาตั้งหลักอยู่เชียงใหม่ แล้วครูก็ประสบอุบัติเหตุของชีวิตคือ ไม่มีเงิน ตกงาน เป็นหนี้นอกระบบ ติดบูโร ขอวัด ขอโบสถ์ยืมเพื่อน กินค่ะ ไม่ต้อง100 บาท แค่1 บาท จะไปหยอดเหรียญกรอกน้ำกิน ไม่มีค่ะ เดินไปถึงตู้กรอกน้ำไม่รู้ทำไง โกหกคนที่เขายืนแถวๆนั้นว่าทำเหรียญตก รบกวนยืมเขาบาทหนึ่งขอเขาบาทหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวเดินกลับมาให้ ไม่มีจริงๆ ขอแบบหน้าด้านๆเลย 2โทรหาเพื่อนทุกคน5 บาท 10 บาทก็ขอยืม เพื่อซื้ออาหารหมา 4ครูเปิดร้านครูทำอะไรก็ตาม คนที่มีกำลังทรัพย์น้อย มันไม่สามารถที่จะสมดุลในการทำงานได้เหมือนคนที่มีกินมีใช้อะค่ะ ยกตัวอย่างนะ วันนี้คุณไม่มีเงินสักบาทคุณเดินออกไปทำงานเนี่ย คุณต้องไปจมปักอยู่ที่ทำงานคุณเนี่ย เดินทางไปกลับตีไป1 ชั่วโมงทำงานอีก9 ชั่วโมงเป็น10 ชั่วโมง ถ้า10 ชั่วโมงนั้นคุณไม่มีเงินกินข้าวเลย คุณจะทำงานได้ไม่เหมือนคนที่กินข้าวอะ แต่ชีวิตคนเรามันก็ต้องเดินต่อไป ในขณะที่เราต้องปากกัดตีนถีบ และพูดกับใครมากไม่ได้ และมันอดไม่ได้กินมาวันสองวัน และต้องหน้าด้านไปยืมเงินใครอ่ะ มันเป็นสิ่งที่พูดกับใครยาก และมันไม่ใช่ปัญหาของคนอื่น มันเป็นปัญหาของเราที่เราต้องแก้ แต่บางครั้งไอ้ที่เราต้องแก้เราต้องเดินไปวันนั้น บางครั้งมันก็ต้องอยากยอม ให้เขาข่มเหง ให้เขาดูถูก ให้เขาดูหมิ่นเหยียดหยาม เพื่อให้มีกินและรอดไปวันในแต่ละวัน ชีวิตครูมีหมา2 ตัวครูไม่ทิ้งมันเลย เพราะมันมีแค่หมา2 ตัวที่ดีใจทุกครั้งที่ครูกลับมาแม้ครูจะไม่มีอาหารกลับมาให้เขากิน มีหมา2 ตัวปอมๆที่ครูจะได้ยินเสียงเขาเสมอๆที่อยู่ติดตัวครูครูไม่ห่างไปไหน แล้วคอนเทนต์ของครูเวลาครูสอนนักเรียนหมาของครูต้องอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่โต๊ะทำงานของครูเนี่ยอยู่ข้างหลังครูเนี่ยตลอดเวลาครูไม่ทิ้งเขาเลย เพราะช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาครูลำบากปากกัดตีนถีบมาก ครูได้ประสบการณ์ชีวิตของแฟนเก่าหรือสังคมของเพื่อนแฟนเก่าครูสั่งสอนครูได้ดีมากกับคำดูถูกเหยียบหยามสุมหัวนินทาที่เขาไม่เคยรู้ว่าครูลำบากแค่ไหนแต่เขากลับมองเราเป็นวิชาชีพว่าไปเที่ยวหลอกเงินคนนั้นไปเที่ยวขอยืมเงินคนนี้ยืมไปหมดแต่เขาไม่รู้นี่คะว่าเรายืมไป10 คนเราได้เงินจากใครสักคนไหมไม่ได้ ครูขอเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ครูมีประสบการณ์คือเป็นหนี้นอกระบบค่ะต้องจ่ายค่านอกระบบเนี่ยวันละ450ต้องจ่ายทุกวันนะคะหนี้นอกระบบ24วันหมวกกันน็อกในเชียงใหม่ ครูขายน้ำส้มครูขายซิมอินเทอร์เน็ต ครูจะต้องหาเงินให้ได้วันละ500เพราะว่าต้องเอาไป500-600 บาทต่อวันเพราะว่าต้องใช้หนี้นอกระบบไปละ400กว่าบาทและที่เหลือก็ต้องเก็บกินข้าวและต้องแบ่งเจียดไปจ่ายค่าหอพักอะไรด้วยคุณน้องลองมองภาพนะทุกวันต้องมีรายได้ถ้า1วันไม่มีรายได้หมายความว่าหมวกกันน็อกมาจะไม่มีจ่ายเขาหนี้นอกระบบมาจะไม่มีจ่ายเขาถูกไหมครูอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลตอนตี 3เรียกฉุกเฉินมารับขอคนไปส่งและคนที่ขอไปส่งคือคนที่ครูรู้จักด้วยนะและคนในรอบตัวก็รู้จักว่าคนที่ไปส่งคือใครด้วยนะแต่สุดท้ายอ่ะครูหายปวดท้องหายอาเจียนหายท้องเสียแต่คุณหมอยังต้องให้ยาฆ่าเชื้อแต่สิ่งที่ครูทำได้ก็คือไม่รอยาฆ่าเชื้อแค่ไม่ปวด ครูก็ต้องเดินออกมาขายน้ำส้มขายซิมเพื่ออะไรคะเพื่อมีปัจจัยในการที่วันนี้ต้องมีข้าวกินต้องมีอาหารให้หมาต้องมีเงินจ่ายหนี้นอกระบบ ขอแค่นี้มันถึงจะรอด ครูถอดสายน้ำเกลือระหว่างรอฉีดยาเดินออกจากโรงพยาบาลมาโดยไม่บอกใครสุดท้ายมีคนเสือกที่ไม่รู้เรื่องความจริงมีเพื่อนทำงานโรงพยาบาลนะคะโทรไปเช็คว่าเนี่ยคนชื่อนี้ไปแอดมิดจริงไหมฉุกเฉินจริงไหมเขาบอกอ๋อเข้าห้องฉุกเฉินจริงแต่ก็ออกไปไหนไม่รู้ไม่เห็นเราพบหมอไม่เห็นนี่นั่นออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเขาก็ไปสรุปว่าเช็คอินโรงพยาบาลเพื่อสร้างกระแส เพื่อสร้างภาพไปยืมเงินคนเห็นไหมคะคนพวกนี้เดรัจฉานนะสำหรับครูทุกวันนี้ ครูอยากประสบความสำเร็จและก็กลับไปมองชีวิตของเขาว่าวันที่เธอทำร้ายฉันวันนั้นอะวันที่เธอไม่รู้เรื่องไม่รู้ความจริงและเสือกเรื่องของฉันแบบผิดๆอะฉันเจ็บปวดแค่ไหนและความเจ็บปวดนั้นทำให้ฉันมองชีวิตเธอและจะมองชีวิตลูกเธอไปจนวันที่ฉันจากไปและฉันจะไม่ผิดพลาดแบบวันนั้นเพื่อให้เธอเห็นว่า สิ่งที่พวกเธอตัดสินฉัน มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอคิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเธอคิด ครูไม่ได้เคยลำบากขนาดนั้นในชีวิตครูเป็นคนจนก็จริงนะคะแต่ไม่เคยลำบากขนาดนั้นแต่การลำบากขนาดนั้นมันก็เป็นการตัดสินใจที่เราคบเพื่อนผิดแฟนผิดแต่ มันเป็นครูที่ดีที่ทำให้ครูรู้จักรักตัวเองตื่นรู้ตื่นทำตื่นกับการใช้ชีวิต ตั้งใจใช้ชีวิตและโฟกัสประสบการณ์ของชีวิตและเอาประสบการณ์ของชีวิตมาสร้างเป้าหมายและสิ่งที่ครูต้องมีในอนาคตและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ วันนี้ ครูเชื่อว่ามีหลายคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกับครู อาจจะไม่มีเงินเลยอาจจะหาเงินได้แค่วันละ300น้อยกว่านี้หรือมีหนี้สินหรือลำบากอยู่ถูกใครข่มเหงอยู่ถูกใครดูถูกอยู่ถูกใครกดขี่คุณอยู่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะออกจากตรงนั้นได้ คุณต้องตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจที่จะมีชีวิตเป็นของคุณ เลิกแคร์คนที่เสือกเรื่องของคุณ กลับมาที่คุณว่าวันนี้คุณหาเงินน้อยได้น้อยเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าคุณไม่มีความรู้ใช่ไหมไปเรียนรู้ค่ะไปตามคนที่เขาทำได้ตามครูก็ได้ปรึกษาครูได้วันนี้เงินเดือนน้อยมันมาจากความสามารถที่น้อยวิธีขยายเงินเดือนเยอะก็ต้องไปขยายความสามารถของคุณเมื่อคุณมีความสามารถที่มากคุณก็จะนำความสามารถนั้นไปขยายฐานรายได้ค่ะ และฐานรายได้ที่มากขึ้นจะไปช่วยกำจัดหนี้ค่ะอันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างจริงๆจังๆและมั่นคงและถ้าใครก็ตามที่มีกิน พอกินมีเพื่อนมีครอบครัวมีคน support ไม่ต้องไปเสือกดูถูกใครค่ะมีกินก็ดีแล้วไม่ต้องไปเสือกอยากช่วยช่วยด้วยเจตนาดีช่วยแล้วมึงไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะตอบแทนไหมแต่ถ้ามึงช่วยแล้วมึงเอาไปพูดให้ตัวเองดูดีมึงไม่ต้องช่วยค่ะ เพราะว่าการช่วยแล้วมึงเอาไปพูดนั้นมันทำให้คนที่เขาได้รับการช่วยเหลือนั้นรู้สึกแย่กว่าการได้กินข้าวซะอีกถ้าครูรู้ว่าการช่วยของเขาอะทำให้ครูเจ็บปวดขนาดนั้นครูยอมตายดีกว่าขอความช่วยเหลือคนแบบนั้น มีคนที่ช่วยครูจริงๆจังๆคอยดูแลครูทุกอย่างเขายังไม่พูดเลยค่ะ เขาไม่พูดเลยเพราะเขามีปัญญาแต่อีกคนที่แม่ง แทบจะได้ไม่ได้ช่วยอ่ะช่วยก็เหมือนไม่ช่วยอ่ะเสือกเสือกเสือกและชีวิตตัวเองไม่ดีสร้างภาพไปวันไม่เห็นตัวเองมันเยอะค่ะในสังคมเราปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ครูเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมันมาได้และครูเชื่อและเป็นกำลังใจว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญนะคะครูปัจจุบันเนี่ยป่วย5โรค แพ้ภูมิคุ้มกันเลือดจาง ร่างกายอักเสบไตวายนะคะแล้วก็ มีสภาวะเขาเรียกว่าฮอร์โมนสมองของครูมันเหมือนมันจะออกมันจะยังไม่ถึงกับเป็นเกี่ยวกับจิตโดยตรงนะคะแต่ว่ามันมีคือการกินยากดภูมิอะไรพวกนี้เยอะมันจะทำให้ประสาทของเราทำงานค่อนข้างที่จะเพี้ยนไปนะคะแต่ต้องพบจิตแพทย์บ้างนะคะเป็นนัดๆไปเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูเป็นกำลังใจให้นะชีวิตครูเห็นเป็นอย่างเงี้ยครูดู happy ดูสดชื่นแต่ร่างกายครูก็งอแงบ้างเป็นบางวันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรจงเชื่อในตัวคุณคนเดียวค่ะและอะไรที่ฟังแล้วเป็นทุกข์ไม่ต้องไปฟังค่ะคิดซะว่าหมาเห่าแต่อะไรที่ฟังแล้วทำให้คุณมีความสุขเจริญขึ้น ฟังสิ่งนั้นก็ค่ะแล้วอย่าไปแคร์คนที่พูดกับคุณไม่ดีและ ถ้าคุณมีเงิน ไม่ต้องไปดูถูกคนไม่มีเงินเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ในจุดนั้นและสถานการณ์โอกาสต่างๆมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับโชคชะตาของแต่ละคนแต่คนที่อยู่ในจุดนั้นอย่าให้โชคชะตานั้นกอดรัดคุณไว้นานค่ะจงสลัดความไม่ดีนั้นออกไปด้วยการตัดสินใจสร้างชีวิตของคุณเอง สลัด พวกปากหมาออกไปก่อนนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ ตัดสินใจที่จะเป็นคุณคนใหม่ในวันนี้ ครูปริณ มานะธิดาเป็นกำลังใจให้กับคุณ และถ้าใครอยากปรึกษาในเรื่องของการแก้ปัญหาก็ทักหาครูได้นะคะ LINE แอดเท่านั้นนะ ติดต่อแอดมินทำเลยค่ะ ชีวิตครูอะไม่เคยสอนใครจากการอ่านหนังสือมา ครูจะแชร์แค่ประสบการณ์ตรงของครูเท่านั้น และหวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะ